มึงบ้าหรือเปล่ารัวๆทำไมอ่ะมึงก็เปลี่ยนคำดิควาย
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้างไอ้เหี้ย มีอะไรบ้างไอ้เหี้ยฮะปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
สติแตกว่ะฮัลโหลเจอน้ำเสียงท่านวุฒแลนจี้หน้าเข้าไปอ่ะเหี้ยหน้าสั่น
เป็นอะไรเป็นอะไรมึงเรียกร้องหาเหี้ยอะไรเนี่ยมึงเรียกร้องหาเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้ควายมึงจะเรียกร้องหาเหี้ยอะไรเอาเหี้ยเรียบร้อยเรียบร้อยเหี้ยเรียบร้อยเลย
หรือว่าไงควาย อย่างง่ายเหี้ย ไอ้สัสไอ้เหี้ยไม่โคตรง่ายอันนี้ข้อหรือเปล่าข้อแบบไหน
เรียบร้อยหาคำที่หาไว้หา ไว้
ไอ้ควายกระจอก
ไว้ตายที่เยอะ
กูคิดว่าข้อควายในในข้อ
อุ้มลงมึงอุ้มมันลงมาด้านล่างดิเหี้ยอุ้มลงมาด้านล่างดิเหี้ย
เออง่ายอ่ะหนึ่งหนึ่งลุมอ่ะ
อุ้มลงมาด้านล่างดิอุ้มลงมาด้านล่างดิใต้ตีนมันบอกใต้ตีนไอ้เหี้ย
ดับ ระดับดับ
โอ้โหลิ้นพันลิ้นพันลิ้นพันเลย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 ลิ้นพัน
ใต้ตีน
ลิ้นเหลวลิ้นเหลว
เลย มึงขึ้นมึงขึ้นมามึงขึ้นมาใต้ตีนก่อนดิมึงขึ้นมาใต้ตีนก่อนดิ
อยู่กับพี่เอเลยพี่
อะไรมึงขึ้นมาดิ มึงขึ้นมาใต้ตีนก่อนดิ
ไอ้เหี้ยอย่า
เออแบบนั้นแบบนั้น
เออ
ไอ้เหี้ยไอ้
มามามา
ไม่มึงอย่าอุ้มมันดิอย่าอุ้มมันดิเดี๋ยวมึงเหมือนให้ไอ้นั่น
ขี้แพ้ควายปิดไม่นี่หาแม่มึงอ่ะสรุปว่าเอ้าสรุปว่าดับไอ้ควายมีคลิปนะเนี่ย
เหมือนเหมือนมึงให้แบบ ไอ้เหี้ย พี่แพ้เยอะพี่แพ้มันพ่อมึงไอ้เหี้ยพี่แพ้พี่แพ้มันพ่อมึงไอ้เหี้ย
มีคลิปนะเนี่ยฮัลโหล
ไม่จะอ่อนได้หี
มีคลิปนะเนี่ยโอ้ยได้คลิปแล้วว่ะได้คลิปแล้วว่ะ
ไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยเออหามาดิเอาเมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ได้สามหมูเลย
ได้คลิปได้คลิป
จิบน้ำก่อนเลยจิบน้ำก่อนเลยเมื่อกี้กูบอกว่าไอ้เหี้ยจิบน้ำนี่วะ
ได้คลิป เจอกันวุฒแลนด์
วายวายพ่อมึงวายพ่อมึงไอ้เหี้ยน่าหีปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยปัญญาอ่อน
หนีวายสวมหน้าโคตรแพ้เตะกูหนีอ่ะ
อ้าวก็มึงก็มึง ก็มึงมันน่าเตะไอ้ฟุตบอลนี้อ่ะ
ไอ้เหี้ยกระจอกวะสรุปว่าสรุปสรุป
มึงมันกระสอบทรายอ่ะมันกระสอบทรายอ่ะมันกระสอบทราย
กูสรุปว่ากูแล้ว
ไม่สรุปอะไรไม่สรุปไม่สรุปมึงจะสรุปอะไรจะสรุปอะไรครับ
ว้าวว้าวว้าว
มึงมันใต้ตีนไงตอนนี้ตอนนี้มึงมันใต้ตีนคนอื่นไงมึงมันใต้ตีนคนอื่นอ่ะได้คลิปอะไรมึง
กูได้คลิปแล้วกูได้คลิปว่า
โอ้ยเรื่องของพ่อมึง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 เถอะ
กูได้คลิปแล้วไอ้ควายกูได้คลิปแล้ว
อาจารย์ถามเลยตามเขาคำกบเยอะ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 
ควายเตะกูหนีออกห้องไอ้ควายเตะกูหนีออกสายควายกระจอกไว้ควายแก๊งกระจอกแก๊งซีเอกระจอกวะเตะกูหนีออก
คำกบเยอะคำกบเยอะคำกบเยอะ คำกบเยอะเนี่ย แต่เหี้ยเด็กกระจอกกูไม่ดีเอ็นไม่บอกไอ้ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยไม่ได้ดูไอ้เหี้ยยังไม่ขายขำไม่ได้ขายขำไม่ได้ขายขำเฉยเลยเหี้ยมันขายขำเฉยเลยควาย
เขาไหวควายกระจอกควาย ใจไหวเหี้ยโคตรกระจอกเลยเตะกูหนีออกสายควาย
ไอ้พ่อมึงไอ้เหี้ยกระดาษมึงไอ้ควาย ว่าพ่อมึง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 ปัญญาอ่อนว่าพ่อมึงไอ้เหี้ยไว้ ไอ้เหี้ยลูกตุ๊ดมันลูกตุ๊ดมันลูกตุ๊ดมันไอ้มันขำดีมันขำมันขำไม่ยากมันขำมันขำกบไอ้ขำกบเบื่อเลยขำกบเบื่อเลยเหี้ยขำกบใหญ่เลยขำกบใหญ่เลยเหี้ยขำกบใหญ่เลย
ติด ลูกกะหรี่ลูกกะหรี่นี่ว้าว เบื่อมาก เบื่อมากควาย เหี้ยอะไรสัตว์ที่ตั้ง
ไอ้เหี้ยมันน้ำ
เหี้ยใต้ตีนกู
มึงมึงยังไงอ่ะมึงเป็นคนยังไงเนี่ยเสียงมันมาม่าเลยเหี้ย
เหี้ยโคตรตลกเลยเหี้ยเตะออกสายวายเขาได้คลิปไอ้ควายสวมหน้าเหี้ยอายเลยได้แบบนี้อายเลยได้แบบลูกกะหรี่ควายเหี้ยพม่าเหี้ยพม่าพม่า
อ๋ออ๋อได้คลิปหักพ่อมึงเหรอคลิปพ่อมึงเหรอปัญญาอ่อน คลิปอะไรมึงบ้าเนี่ย อ่ะกูก็ได้คลิปแล้วด้วยตอนนี้กูกูได้คลิปแล้ว
อายโอ้ยมาดีมาดีมาดี
กูกูได้คลิปเหมือนกันกูได้คลิปเหมือนกันตอนนี้รู้ไหมรู้ไหมกูได้คลิปเหมือนกันเนี่ย
อะไรได้คลิปอะไรได้คลิปอะไรไหนได้คลิปอะไร
ปัญญาอ่อน ได้คลิปกูจะกดแม่งอ่ะกูจะกดแม่งอ่ะกูจะกดแม่งอ่ะได้คลิปเหมือนกันตอนนี้กูจะกดแม่งอยู่ได้คลิปเหมือนกันตอนนี้
ไปไอ้ควายโคตรจนวาย เกิดใต้ตีนควายอะไรกูได้คลิปอะไรคลิป
อย่ามึงก็ไม่ถ่ายอยากรู้แล้วไม่ได้คลิปอะไรกูอยากรู้แล้วกูอยากรู้แล้วได้คลิปอะไรเนี่ย
เอามาโน
กูไม่อยากรู้แล้วมึงได้คลิปอะไรกูไม่อยากรู้แล้วแต่กูได้คลิปเหมือนกันบอกเลยแค่นี้
ควายลูกกะหรี่แม่กูชื่ออะไรควาย
กูได้กูได้คลิปเหมือนกัน
ถ้ามึงไม่รู้ชื่อดอมมึงไม่เคยได้เธอมึงมโนขึ้นมา
อ่ามึงบอกมึงบอกดิแม่มึงมึงดูมึงบอกมึงบอกมึงลองบอกกูหน่อยดิแม่มึงชื่ออะไรเนี่ย
เลยควายใต้ตีนเกิดมาขี้แพ้
อ่ะ ลูกเกมแม่ลูกเกมแม่บอกบอกกูหน่อยดิบอกกูหน่อยดิมันชื่ออะไร
กระจอกไว้เหี้ย
ลูกเกมแม่ลูกเกมแม่บอกกูหน่อยดิลูกแม่มันชื่ออะไร
โอ้ยเหี้ยลูก
ลูกเกมแม่ลูกเกมแม่บอกกูหน่อยดิ
ระยำ
อ่ะหัวใจเลยลูกเกมแม่ ลูกเกมแม่เนี่ยลูกแม่ลูกแม่ควาย ลูกแม่ลูกแม่
กระจอกไป
ลูกแม่คัดเลยว่าคัดเลยไม่ฟังไม่ไอ้สัตว์เลย
กู ไหนแหม่มไหนแม่ใช่ชื่อแม่
แม่แม่มึงอะแม่แม่มึงอะเอาแม่แม่มึงอะแม่แม่มึงอะ
ใต้ตีนกูไอ้เหี้ยขี้แพ้ไอ้สัตว์เกิดมาขี้แพ้
มึงใต้ตีนใครมึงใต้ตีนใครมึงดูด้วยมึงโต๊ะแตกไอ้ควายมึงใต้ตีนใครใต้ตีนมึง
ตีนกูไอ้ควายเหี้ย
บ้ามึงอะมึงมาใต้ตีนกูอยู่ตอนนี้มึงมาใต้ตีนกูอยู่ตอนนี้ตอนนี้มึงใต้ตีนกูอยู่ไอ้ควายมึงดูมึงแหกตาดูมึงแหกตาดูก่อนดิ ใต้ตีนพ่อมึงดูดิ ใต้ตีนใครมึงใต้ตีนใครมึงดูก่อนกูนั่งโต๊ะหนึ่งมึงนั่งโต๊ะแปดใครใต้ตีนมึงบ้าตามึงเลย กูเข้าใจตามึงเลยตามึงเลยกูเข้าใจเหี้ยตามึงเลยเหี้ยตาด้านบนตาอีกตาอยู่ด้านบนเหี้ยตาอยู่ด้านซ้าย
คิดอะไรคิดอะไรดีใจ
ตามึงเลยเหี้ย
ควายลูกกะหรี่
ผมไม่ได้คิดไง ผมไม่ได้คิดเหมือนกันผมไม่คิดเหมือนกันกูก็ได้คิดเหมือนกันกูเรียกแม่มันก็ได้คิดเหมือนกันเลย กูก็ได้คิดเหมือนกันเลยกูชวนแม่ทำโอลิแฟน
ไม่สนหรอกจะได้คลิป
กูกูชวนแม่กับแม่มึง
โดน
ไอ้เหี้ย
โดนโกลุ
นั่งจนจนจนไอ้เหี้ย
แม่
กูหนีออก
กูไม่ได้คิด
แม่ที่โดนโก
ไปเขาได้คลิป
โอ้โห
เหี้ยเขาเห็นหมดนะ
โบเลยดิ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 เหี้ย
หนีกูไอ้ควายลูกกะหรี่
เตะอะไรใครเตะเขาไม่เรียกว่าเตะไอ้ควายมึงเอ๋อเนี่ย ไม่ใครเตะมึงใครเตะมึง
ใส่กูหนี
มึงไม่ได้อยู่อย่างนี้หรอก
หนีออกโต๊ะไอ้ควาย
ใครเตะมึงใครเตะมึง
โต๊ะ
ใครเตะมึงใครเตะมึง
ควาย
ใครเตะออกโก้ลิ้นพันแล้วเหี้ยออกโก้
เหี้ย
โก้ออกโก้
กูหนีโต๊ะไง
ออกโก้เหรอ มึงเก็บทรงไม่อยู่เลย ไอ้โก้เก็บทรงไม่อยู่เลย
ที่นี้
โก้เก็บทรงไม่อยู่เลยโก้เก็บทรงไม่อยู่เลยไม่เคยฟังหรอ
แบบสู้กูไม่ได้แต่กูเหนียวไอ้ควาย
โก้เก็บโก้เก็บทรงไม่อยู่ไม่เคยฟัง
น่าสมเพชป่ะพวกมึง
ไอ้เหี้ย
แต่กูเหนียวโต๊ะ
เตะออกโก้เลยอ่ะเตะออกโก้ไอ้ไม่ไม่เตะออกโก้ไม่กูได้ยินเตะออกโก้เตะออกโก้เตะออกโก้โก้โก้ไอ้เหี้ยมันต้องโก้โก้กูบอกเลยโก้โก้ไอ้เหี้ยโก้กูบอกเลย
ตรงเนี้ย
ประมาณแบบนี้ประมาณแบบนี้เอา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 เขินเอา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 เขินไปเอาเขิน พ่อพูดผิดพูดถูกดีหาพ่อเหรอ
เก็บขยะ
หาอะไรปัญญาอ่อน
โดดเข้ามา
ตีนกูไอ้เหี้ย
ที่ไหนได้ไอ้เหี้ยอ้วนไอ้เหี้ยอ้วน
ตีนกูไอ้เหี้ยพ่อแม่ไอ้เหี้ยลาว
กูนึกว่า
เท่เลยจะโชว์งานเนี่ย
ตัวทำอะไร
ใต้ตีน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 พ่อมึงไอ้เหี้ยพูดอะไรมึงเดินสัตว์มึงไหวไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยลูกลูก
ไอ้ปัญญาอ่อนไปเลย
หน้าก็คงจะเหี้ยไอ้สัตว์หน้าก็คงจะเหี้ย
โอ้โหข้างหน้าอย่างเงี้ยกูไม่ตั้งหรอกจริงๆมึงดูดิมึงดูดิกูไม่ตั้งหรอกหน้าอย่างเงี้ยหน้าอย่างเงี้ยมึงรู้ไหมไอ้เหี้ย หน้าอย่างเงี้ยกูไม่ตั้งเลยหัวเกณฑ์มึงดูดิกูยอมใส่ลูกหมาไอ้เหี้ยกูใส่ลูกหมาดีกว่า ไม่กูยอมใส่ลูกหมากูบอกเลยหน้าหน้าหน้าอย่างเงี้ยกูใส่กูใส่ลูกหมาลูกหมาดีกว่า กูใส่ลูกหมาดีกว่าไอ้เหี้ย
หมาไอ้ควาย
ตาเหลืองตาเหลืองตาเหลือง ตาเหลืองกูกูไม่ใส่หรอกลูกลูกหมาตัวเองตาเหลือง
ชอบไอ้เหี้ยใต้ตีนกู
ตาเหลือง
เกิดมาขี้แพ้อย่างเงี้ยแหละพวกมึงไอ้ เกิดมาขี้แพ้
ขี้แพ้วะขี้แพ้
ด่าไป
กูแทนพ่อมากูแทนพ่อมาดับนี่อะไรดับนี่อะไรมึงดับนี่อะไรมึง
เหนื่อยแล้วไอ้เหี้ยพวกมึง
อะไรมึงไอ้สัสมีแค่สองคน
ดับเลยมึง
ที่ด่า
ดับเลยมึง
แม่
ดับเลยมึงลุกมา
ไอ้เหี้ยโคตรแม่ไอ้ควายเกิดมาขี้แพ้
ดับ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 
ไม่ไหว
ดับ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 ไม่ดีนะ อ๋อไม่ใช่ดับไม่ใช่ดับลำโพงลำโพงเนี่ยลำโพงกูดับลำโพงกูดับเนี่ยกูติดโคตรเลยลำโพงเนี่ยกูติดลำโพงเนี่ยกูติดลำโพง
กะหรี่
ลำโพงเนี่ยลำโพงเนี่ยก็คือก็คือ
เกิดมาขี้แพ้
ลำโพง
ไม่มีดาเมจเลยสัตว์
กูท้อเลย
ไม่มีปัญญาว่ายังไงท้อเลยใต้ตีนกูไงก็อย่างนี้แหละเหี้ยเกิดมาขี้แพ้
ใต้ตีนพ่อมึงดูดิ
ปัญญาอ่อนลูกกะหรี่สัตว์
มึงใต้ตีนใครมึงดูดิมึงดูดิมึงใต้ตีนใครเนี่ยมึงใต้ตีนใคร
เหี้ย
เตะดีหา
โคตรพ่อแม่เกิดมา
เตะดีหาพ่อมึงเหรอไอ้ควายกระจอกวะฮัลโหลกระจอกยันแอดมินแอดมินห้อง
กูแล้ว
ไอ้ไอ้ภาพโตเหลืองไอ้สัตว์กูเห็นมึงยังได้ได้นั่งโง่ๆอยู่เลย
ตีนกูเหี้ยเขมร
สรุปว่าหนึ่งลุมข้ออ่ะนี่นี่ท่านวุสแลนต้องมาดูหนึ่งลุมข้อ
ปัญญาอ่อน
ทางสเลไทยหัว
ไอ้เหี้ยขึ้นมาใต้ตีนเฉยเลยเหี้ยปัญญาอ่อน
นี่ขนาดว่าเรียงหน้ากันมา
ปัญญาอ่อนใต้ตีน
ดีๆเลยเรียงหน้ากันมายังยังแบบแพ้ท่านวุสแลนเลย
โคตรพ่อแม่
ยองยองอะไรยองอะไรยองโอมอะยองโอมมันจะฟักเป๋อยองโอมมันจะฟักเป๋อยองโอมมันจะฟักเป๋
สรุปว่าสรุปว่า
ยองยองยองโอมไอ้เหี้ยยองโอม
สรุปว่ามาเจอท่านวุสแลนที่เดียวทีเดียวไอ้สัตว์ที่เดียวเท่านั้นที่นี่ที่เดียวไอ้สัตว์คันกระทบเรียงตัว
ทำไมมันขอด้วยคนทำลายดวงใจ
เออไอ้สัตว์ไม่ขี้แพ้ชิบหายไม่เตะท่านวุสแลนลงลงข้างล่าง
มันยองโอม
อะไร
มันยองโอมเฉยเขาไม่ด่า
สรุปว่าจะแพ้ทั้งไม้สรุปว่าจะแพ้ทั้งการพิมพ์เหลือพวกมึงเนี่ยฮัลโหลไอ้เหี้ยแม่งคอกไอ้สัตว์คอก
อะไรมึงพูดอะไรกันเนี่ย
ไอ้เหี้ยไม่อินพนันจัดไอ้สัตว์ผีพนันหน่อยหรือว่าไอ้โคตรพ่อแม่เรียนเล่นพนันตั้งแต่เด็ก
ไอ้คนที่แพ้ไอ้คน
กระจอก
ยองโอมมันจะฟักเป๋มึงฟังคอยดูในเหี้ย
ถ้าความก็แพ้กู
คอยดู
แพ้ท่าน
ไอ้คนยองโอมไอ้คน
กระจอกไอ้เหี้ยมันคอกกระจอกไอ้ควายมึงดูดิฮัลโหลสารรูปมึงไงควายตัวไอ้สัตว์สรุปว่าเรียงหน้าเรียงหน้ากันมาได้แค่นี้แล้วสรุปคันกระทบเรียงตัวไอ้เหี้ย
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
จำน้ำเสียงท่านวุสแลนให้ดีๆนะมึง
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
น้ำเสียงท่านวุสแลนให้ดีๆนะมึงไงเหี้ย
คือนั่งแบบแรงกูบอกเลยเนี่ยคือนั่งแบบแรงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสองสามหนึ่ง สองสาม สามไป
เหี้ย
ไอ้สัตว์เหี้ยตัวเรา
นี่คือนั่งแบบแรงเพื่อนเลยนี่คือนั่งแบบแรงเพื่อนหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามคือนั่งแบบแรงเพื่อนนี่คือนั่งแบบแรงเพื่อน
พ่อแม่
ยาอ่อน
ไหวไอ้เหี้ย
พ่อแม่พ่อในปัญญาอ่อน
ไอ้เหี้ยโดนหนึ่งลุมสิบ
หนึ่งต่อสิบเรื่องบ้า มึงบ้าเนี่ยหนึ่งต่อสิบไอ้เหี้ย
โคตรพ่อแม่
เออหนึ่งต่อสิบไอ้อะไร
ไม่ไหวเดี๋ยวเหี้ยมึงเหนื่อย
สิบอะไรมึง ตั้งสติก่อนมึงตั้งสติก่อนมึงตั้งสติก่อน มึงตั้งสติก่อนมึงตั้งสติก่อน
เหี้ย
มึงตั้งสติก่อน
เหี้ย
ไม่มึงมึงรู้ไหมเนี่ยโต๊ะมึงโต๊ะมึงมีแค่นี้ถ้าคนร้อยคนเนี่ยมึงหนึ่งหนึ่งต่อร้อยเนี่ย
ไหวป่ะพวกมึงไหว
หนึ่งต่อร้อยเนี่ยกูถามจริง
ลาวไอ้ลาวไอ้ควาย
พูดไปเรื่อย
ลาวพ่อมึง
ไอ้เหี้ย
ลาวพ่อมึงเขาจะเหมือนเหมือนไอ้เหี้ย
เหี้ยพวกมึงแก๊งรวมกูเอากูไม่ลงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยโคตรลาวเลยไอ้เหี้ยกระจอกชิบหาย
กูจะไม่ติดตัวเหมือน
กระจอกชิบหายไอ้เหี้ยไอ้ควายใต้ตีนกูไอ้เหี้ยหน้าหี
อ่ะดับดับเยอะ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 ความไม่ใช่ไม่ใช่หลุดคือมันโตไม่เผยมันโตไม่คิดจะดับเยอะไอ้ยี่คนเก่านั่งแดกแล้วแค่นี้
อย่างเงี้ยแหละมึงไอ้
แต่นั่งแดกแล้วแค่นี้ดูดิ
กระจอกไว้
ไอ้ปัญญาอ่อนนี่เออนั่งแดกแรงแค่ไหน
อ่อนลูกกะลี
ดูดิดูภาพไปยังดูนั่งแดกแรงเดี๋ยวมึงปัญญาอ่อน
แม่ไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนลูกกะลีพม่า
ดูดิ เยี่ยปัญญาอ่อนหรือลูกหลีเดี๋ยวเขาเดินดูดิเขาเดินเดินไม่ขอขอคำใหม่ๆได้ไหมขอคำใหม่ๆได้ไหมขอคำใหม่ๆได้ไหม
เหี้ยแพ้สัตว์ลูกกะลี เหี้ยตีนกูเหี้ย
ไม่จมไม่จมไม่จม
เหี้ย
ไม่จมไม่จมไม่จมตีนอยู่
เหี้ยก็อย่างเงี้ยแหละพวกมึงไอ้สัตว์เหี้ยใต้ตีนกูอย่างเงี้ยแหละ
เฮ้ยยังจะมาใกล้กูตำรวจเรื่อง
เล่นยงเล่นยกไอ้
ขยะไอ้ขยะขยะ
หนีหนีหนีกลัว
ขยะไอ้เหี้ยขยะขยะไอ้เหี้ยไม่ขนมเปรี้ยวเหี้ยขนมเปรี้ยวเหี้ยขนมเปรี้ยวเขาไม่ได้มีคนไม่ได้หนีกลัวเหี้ยขนมเปรี้ยวไม่รู้ตัวหรือเปล่า
เหี้ยขนมเปรี้ยวมันกลัวเว้ย
กลัว
หนีมันหมา
เออกลัวติดเชื้อเหี้ย
แยกตัวเหี้ยว่า
กลัวติดเชื้อเหี้ย
กูไอ้เหี้ยอะไรไม่ลงไอ้เหี้ย
ขนมเปรี้ยวเหี้ยขนมเปรี้ยวอย่ามาใกล้กูอย่ามาใกล้กูอย่ามาใกล้กูนี่ขนมเปรี้ยว
เหี้ยกระจอกไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยขนมเปรี้ยวเหี้ยตัวตัวเหม็นเปรี้ยวเลยเหี้ย
เหี้ยมึงเอ๋อเด็กเอ๋อ
ตัวโคตรเหม็นเปรี้ยวเลยบอกหนีกูหนีเฉยแล้วกูหนีกูหนีกูหนี
หนีกู หนีหนีกู
ตัวเลยปัญญาอ่อน
ตีนกู หนีมึงไอ้เหี้ยเกิดมาขี้แพ้ก็อย่างเงี้ยควาย
ไอ้น่าเว้ยปัญญาอ่อนความยาอ่อนของความเพ้อเจ้อของมึงมาเพ้อเพ้อไปเยอะนั่งพูดไปเรื่อยคนเลย
นั่นแหละเพื่อน
นั่งแดกแล้วไม่ได้นั่งแดกแล้วไม่ได้ไอ้ยังมึงดูเพื่อนมึงดูมึงดูเพื่อนมึงนั่งแดกแล้วอยู่มึงดูกูมึงดูเพื่อนกูมึงดูเพื่อนก่อนเพื่อนมันนั่งแดกแล้ว
เป็นพม่า
เพื่อนมันนั่งแดกแล้วอยู่
กูก็อย่างเงี้ยแหละ
พม่าเดี๋ยววะพม่าเดี๋ยว
ไอ้เหี้ย
มึงจะมาทั้งโลกเลยไม่ได้เหี้ย
ไอ้เหี้ยพวกว่าพวกว่า
มึงจะเอามาทั้งโลกเลยไหม
อะไรก็ยังไงสัตว์ไอ้เหี้ย
ก็มันเป็นก่อนเรื่องปัญญาอ่อนเนี่ย
กูไอ้เหี้ย
พูดแม่พูดแม่คำเนี้ยคำเดิมๆคำเดิมๆมันคิดคำใหม่เลยแบบมีมุกมีอะไรบ้างวะกูขอเหอะมีมุกมีอะไรเหอะขอร้องขอร้องเหอะ
เหี้ย ขี้แพ้
น่าเบื่อน่าเบื่อ
หน้าตาอินเตอร์แต่ไม่ได้
อ้อนวอนกูดิไอ้เหี้ย
นั่นก็ไปอินเดียเว้ย
อ้อนวอนกูดิอ้อนวอนกูดิ
ออนวอนเลยออนวอนเลยมึงบ้าปะเนี่ย มึงอยากร้องเพลงอ้อนวอนด้วยเลยมึงบ้าปะเนี่ยยังอยู่ดีๆอยากร้องเพลงอ้อนวอนเลยกูดูดิ
ตีนกู
ไอ้เหี้ยอยู่ดีๆอยากร้องเพลงอ้อนวอนเลยดิ
แดกไม่ดิ
ไอ้กระดอนมาไว้ไว้เลยมึงมาไว้ไว้เลยมึงบ้าปะเนี่ยมาไว้ไว้เลยมึงบ้าปะเนี่ยอย่ามาตั้งบ้าเยอะไว้ไว้เฉยเลยดู
พวกมึงไหว
ดูดิ
พวกมึง
เกิดมาที่แพ้วะ เกิดมาที่แพ้มึงเป็นโรคขี้แพ้เนี่ยมึงเป็นโรคขี้แพ้ขี้แพ้คำว่าขี้แพ้ไม่หัวมึง
ไอ้เหี้ย
คือจะพูดอะไรต้องมีขี้แพ้ขี้แพ้ ขี้แพ้ขี้แพ้
ไม่ได้
ไม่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 ราชามึงตั้งชื่อมาเลยราชาขี้แพ้ราชาขี้แพ้ราชาขี้แพ้กูพูดคำว่าขี้แพ้เยอะที่สุดในในวันนึง
กูใบเหี้ยควาย
เนี่ยวันนี้วันนี้พูดขี้แพ้ไปเนี่ยเกือบร้อยรอบแล้วกูรู้
เกิดมาขี้แพ้อย่างเงี้ยพวกมึงไอ้เหี้ย
กูจะอ่อนนะ
พวก
เพื่อเพื่อเปลี่ยนชื่อเรื่องราชาขี้แพ้ราชาขี้แพ้บอกเลย ไม่ใช่โคตรแบบคือมันโคตรแบบกูบอกเลยว่าราชาขี้แพ้ไม่หาพ่อมึงก็หาพ่อมึงไม่บอกเลยพ่อมึงไปเรื่อง
ไม่ไหว
แบบนี้อะไรแบบนี้อะไรกูพูดอยู่ยึดบ้า อย่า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 คือมึงเหนื่อยใช่ไหมเหนื่อยใช่ไหมอย่าประมาทอย่าประมาทอย่าประมาทมึงเหนื่อยใช่ไหม
ไม่โดนควาย
อย่าประมาทมึงเหนื่อยใช่ไหมคือมึงเหนื่อยใช่ไหมเหี้ยบอกกูท้อเฉยเลยเหี้ยมันเป็นยาอ่อนเนี่ยไอ้เหี้ยปัญญาอ่อน
มามาไอ้เหี้ย
กูกูมันกับเพื่อนอยู่นะกูมันกับเพื่อนอยู่ไอ้เหี้ย
เอาพวกมาลุมก็ยังเอากู
ไม่อย่าตึงอะไรตึงอะไรมึงบ้าเนี่ยตึงอะไร
ไม่มีใครลุมมึงไม่มีใครลุมมึงหรอกไอ้สัตว์
ตึงอะไร ตึงอะไรใครลุมมึงใครลุมมึง
เอาพวก
มึงมาโดนเลย
ดิ้นไปดิ
ใครจะมาลุมมึงไอ้เหี้ย
กูนั่งด่ามึงเลยใครลุมมึง
มึงโดนลุม
มึงลุม
มโนต่อมโน
ใครลุมมึงใครลุมมึงกูถามไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยลุมกูยังเอาไม่ลงไอ้เหี้ย
ใครลุมมึงใครลุมมึงมึงบ้า
มโนกูยังเอากูไม่ลงไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยมโนใส่กู
มึงบ้าไม่ได้ใครลุมมึงมึงไหนมาดูดิมึงแหกตาดูดิใครลุมมึงใครลุมมึงมึงแหกตาดูก่อนมึงดูก่อน
แต่แม่โดนโกลุม ลุม
ตัว
ก่อน
ดูความขี้แพ้ของตัวเองอยู่บ้านไอ้สัตว์ไอ้ควาย
แหกตาดูความขี้แพ้มันว่าเลยขี้แพ้ไอ้ไม่เรียกขี้แพ้เลยเลยเหี้ย
ลุมกูยังเอากูไม่ลงไอ้เหี้ย
ไม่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 
ลุม
ไม่ไหว
มึงลงติดต่อด้วยนะต่อด้วยนะ
บอกไอ้เหี้ย
ทำทรง
มึงลงต่อนะมึงมึงลงติดต่อด้วย
ไม่ได้ หน้าก็เหี้ยจริงเลย
มึงลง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 ติดต่อด้วยนะ
เหี้ยมาก
สถิติโลกอ่ะ
ไม่กล้า
ผู้ชายคนนี้พูดคำว่าขี้แพ้เยอะที่สุดในโลกก็ว่า พูดคำว่าขี้แพ้เยอะที่สุดในโลกก็ยังไง
ควายดิ้น
ไอ้ขี้แพ้ขี้แพ้พูดพูดขี้แพ้เยอะที่สุดในโลก
ที่มีพยายามใจ ใจเขา
อย่าดิ้น
ใช่ไหม
คุกมาก
แล้วแต่ใจนี่มันมันคิดไปเยอะเลยมันบ้าเลยยังบ้าเลยบ้าหาพ่อเหมือนเยอะ
เออ ไม่พยายามเลย พยายาม
อย่าพยายามเลยอย่านั่งบอกแรงเพื่อนเฉยเลยเยอะนะ
พยายามโคตรพ่อ
ไอ้ดูอะไรมันบ้าเนี่ย
แม่
ไหนเยอะนะกูบอกเลยเหี้ยปากตาให้ตรงนี้ปากตาให้ตรงก็ดูดีเยอะใครหัวร้อนมึงใครหัวร้อนมึงบ้าเนี่ย ใครหัวร้อนมึงบ้าเนี่ยก็บ้าหาพ่อเหรอเหี้ย
ไม่มีใครหัวร้อนหรอก
มึงหัวเราะดิ้น
หัวร้อนเลยหัวร้อนกูไม่ได้หัวร้อนเลยกูไม่ได้หัวร้อนเลยบ้าก็บ้าหาพ่อเหมือนตัวเหี้ย
ไม่ก็โคตรมึงไหว
ไม่ดูรู้อยู่คนไอ้พวกเก่าไม่กูเก่าเหรอเลยกูขอโทษเลยนะกูขอโทษเลยนะกูเก่ากูขอโทษเลยกูขอโทษเลยนะกูเก่า
ขี้แพ้ได้อย่างเงี้ย
มากูขอโทษได้เลย
จน
มาแต่คือมึงนะมึงได้ยินนะเขาเขาได้ยินเสียงกูเขาได้ยินเสียงมึงเลยเนี่ยเขาได้ยินเสียงกูเขาได้ยินเสียงมึงเลยเนี่ยกูเก่ากูขอโทษเลยกูขอโทษเลยกูเก่าเลยเขาได้ยินเสียงกูเลย
เฮ้ย
กูขอโทษจริงๆเลยกูขอโทษจริงกูขอโทษจริง
นั่งแดกแรงอย่างเดียวเลย
กูบอกเลยเขาได้ยินเสียงกูเลยบอกกูมาเก่าเลยมันอย่าไปเลยเขา
มึงทำเหี้ยอะไรไปอยู่น้ำไอ้ โต๊ะแปดไอ้
ไอ้ยังทำทำอะไรวะหยิบน้ำเพื่อนเลยวะไอ้เหี้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
นั่งแดกแรงเพื่อน
มึงหิวน้ำขนาดเลยแล้วเนี่ยกูเข้าใจกูเข้าใจคอมันแห้งอะ
บ้านจนจน
นะแล้วคอมันแห้งกูเข้าใจเลย
จนไอ้สัตว์บ้านจนไอ้
กูเข้าใจมึงไม่ต้องฝืนไอ้เหี้ย
เหี้ย
ไม่ต้องฝืนฟังกูดิมึงไม่ต้องฝืนมึงจะฝืนหาพ่อเหรอ
ควาย
ที่ฝืนหาอะไร
ละไอ้สัตว์
ฝืนหาอะไรมึงบ้าปะเนี่ย
โคตรพ่อโคตรแม่ไอ้เหี้ยควาย
ไม่ได้ กูจะคนแม่มันพ่อเหรอเหี้ยเป็นควาย
ไม่ไหวบอกไหวไม่ไหวบอก
ไม่ไหวไหวไม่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 ไหวบอกอยู่ไม่ไหวอย่าฝืนไม่ไหวอย่าฝืน
ควายเกิดมา
ใต้ตีนอีกแล้วใต้ตีนอีกแล้วมึงบ้าปะเนี่ย
กูเหมือน
มึงบ้าปะเนี่ยใครใต้ตีนมึงใครใต้ตีนมึง
พ่อไงใส่ควาย
ใครใต้ตีนมึง
ขี้แพ้
ฮะ
หมาตีนมึงใต้ตีนกู
กูเห็นนะกูแต่ว่าแล้วแต่ไม่เป็นใครใต้ตีนมึง กูบอกแล้วเยอะกับตาตรงไม่ตาเลยเลย
ได้คลิป
ไม่ตรงก่อนไม่ตรงก่อนตาเลยเลยของมึงเลย
ได้คลิปแล้วหน้าหี
กูก็ได้คิดแล้วกูได้คิดกับแม่มาแล้วกูได้คิดกับแม่มาแล้วกูได้คิดกับแม่มาแล้วแต่กูได้คิดว่าคิดว่าลูกความไรควายมันจะอ่อนไอ้เหี้ย
เหี้ย กระจอกว่ะ
ไอ้เหี้ยกูได้คิดกับแม่มาแล้วไอ้เหี้ยกูได้คิดกับแม่มาแล้ว
เหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยจี้กันเลยนะไอ้กูตบมึงนะไอ้เหี้ยแม่ทำบริษัท
ขี้แพ้ก็หนี
แม่ทำบริษัทได้ไหมไม่ตอบก่อนตอบก่อนแม่ทำบริษัทได้ไหมไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
ไม่มีใครหนีหรอก เหี้ยนั่งทรมาน
ไอ้เหี้ยนั่งทรมาน
ไอ้เหี้ยต้องทรมานอย่างเงี้ยทรมานอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
มันหนีทำเหี้ยอะไร
ไม่ไหว
ทำไม่ได้ทำ
กูจะหนีกูนั่งฟังได้ทั้งคืนกูนั่งฟังได้ทั้งคืนกูบอกเลยใครหัวร้อนใครหัวร้อนกูไม่หัวร้อนเลย
ไม่มี
ยาวๆครับยาว
ใครหัวร้อน
ๆข้อก็แบบนี้แหละนะไอตัวไอตัวพิมพ์รัวๆแบบนี้ไปไหน
หัวร้อนอะไรกูนั่งพูดกับมันทั้งคืนเลย
คอกเนาะคอกก็คือคอกอะไอควาย
มึงว่า
ขี้แพ้ก็คือขี้แพ้ ล่าสุดไอ้เหี้ยแม่งล็อกล็อกข้างบนแล้วไงล่าสุดอะไอ้เหี้ยล่าสุดล็อกล็อกข้างบนหาพ่อมึงเหรอไอ้ควายกระจอกไอ้สัตว์
หลายสัตว์เหี้ย
เออไม่ไหว
กูเชื่อกูเชื่อเหี้ยโกนหัวแล้ว
ขี้แพ้
เจอเจอโกนหัวแล้วมันกูกูตรวจเลยกูตรวจเฉยเลย
ฮัลโหลฮัลโหล เอส เอส อาร์ และดูมึงจะเหนื่อยล้าไอ้ควาย มึงมึงนี่ทำทรงเบียวตึงนะเนี่ยมึงเนี่ยสุดท้ายแล้วมึงก็ขี้แพ้
เลยกูเชื่อเลย
และไอ้เหี้ยแม่งเสียงก็อ้วนไอ้ควาย
กูชมรมคนขี้แพ้นะวะชมรมคนขี้แพ้แล้วชมรม
ไอ้เหี้ยเหลืองไอ้สัสไอ้เหี้ยเหลืองแลดูมึงอย่าแผ่วๆนะ
ไอ้เหี้ยเหลืองไอ้เหี้ยเหลืองกูเหี้ยเหลือง
แลดูมึงแลดูมึงอย่าแผ่วๆนะรู้สึกว่า
เหลือง
ไอ้สัตว์ความอดทน
ไอ้เหี้ยเหลืองไอ้เหลืองไอ้เหลือง
ฮัลโหลฮัลโหลมึงไหวไหมเนี่ยหรือว่าไงฮัลโหลเนี่ยใต้ตีนอ่ะฮัลโหลใต้ตีนในห้องไอ้ควายดิ้นไปแล้วก็พิมพ์ไปไหวไหมเนี่ยฮัลโหลไหวหรือเปล่าเนี่ยนี่ขนาดว่าเรียงหน้ากันมานะเนี่ยยังทำอะไรทำวุสแลนยังไม่ได้เลยเนี่ยฮัลโหลแล้วผมก็ขี้แพ้เนาะมึงว่างั้นไหมฮัลโหลไอ้เหี้ยแม่งคืนนี้นี่คือแบบได้คลิปรัวๆเลยอ่ะคืนนี้รู้สึกว่าแบบได้คลิปรัวๆเลยไหมไอ้เหี้ยแม่งโคตรคุ้มค่าไอ้สัตว์
กูก็ได้คิดแบบนี้ไม่ได้คนนะ